มิค-เบนซ์เมาส์สนั่นเมื่อสามีไม่พอใจสิ่งนี้จนอยากจะหนีไปหาหมอนวดไม่ใช่แค่เตียงสั่นแต่แฉ จนเตียงหักกันไปเลยเอาแล้วอาทิตย์นี้บอกเลยแม่เอ๋ยฉาวแน่ผัวแฉเมียเชือด เมาส์แบบ non-stop ไม่ต้องรอให้เตียงสั่นเอาให้เตียงมันหักไปเลยเพราะตีท้ายครัวเทปนี้อาทิตย์ 12 พย.ได้แขกรับเชิญผัวเมียแห่งชาติอย่างพ่อบ้านใจกล้ามิกบรมวุฒิที่ควงภรรเมียแม่เบนซ์ พรชิตามาเมาส์มอยชีวิตคู่ถึงแม้คู่นี้ใครๆก็รู้ว่าสัมภาษณ์คู่กันทีไร บอกเลยว่าอะไรที่ไม่เคยได้ยินก็จะได้ยินไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่แม่เบนเอาแต่เล่นโทรศัพท์จนพ่อมิกทนไม่ไหว เลยหลุดปากออกไปว่าจะหาหมอนวดซะเลยเรียกได้ว่าแค่เริ่มต้น ก็เดือดยิ่งกว่าเดือดเพราะไม่รู้ว่างานนี้เหตุมาจากโทรศัพท์หรืออะไรกันแน่ แต่แหมควงคู่มาออกรายการเรียกเสียงฮากันแล้วแต่มุมซึ้งๆจนต้องปิดประตูห้องนอนเพื่อเปิดใจ ขอเวลาแวบจากลูกๆน้องปริมน้องปรางน้องเปรมเพื่อมาแลกเปลี่ยนความคิดแนวทางชีวิต พร้อมปรับทัศนคติกันเป็นการใหญ่เพราะไม่งั้นบ้านหลังใหม่ที่เตรียมจะสร้างให้ลูกๆจะมีอันต้องว้าวุ่นชุลมุนรักกันอีกแต่ความเซอร์ไพรส์ยังไม่หมดเพราะเร่งความเดือดเข้าไปอีกเมื่อเหล่าแก๊งพิธีกร พี่โอพี่อาร์ตพี่ป๋อยึดคอนเซปต์มาทั้งทีต้องจัดให้หนัก กับการเปิดตัวแฟนคนแรกในวงการบันเทิงของพ่อมิกที่มาขอทวงสิทธิ์ยึดพื้นที่หัวใจคืนเล่นเอา แม่เบนอึ้งจนพูดไม่ออกคราวนี้ก็ต้องมาลุ้นดูว่าใครจะเป็นคนเคลียร์เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ติดตามได้ในรายการตีท้ายครัวอาทิตย์นี้วันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 เวลา 14:15 น.ทางช่อง 3 33 กับวาไรตี้ขี้เล่นจอมซนกับคนกันเองได้ทางช่อง 3 33 ดูมือถือที่ 3 plus พร้อมติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่